สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องป้องป๋ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CM โอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่อนุสาวรีย์ช้างเผือกนะครับ เป็นย่านชุมชนในละแวกบ้านของโอ๊ตนะครับ ซึ่งด้านหลังของอนุสาวรีย์ช้างเผือกแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สายเหนือที่ไปในอำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตง อำเภอเชียงดาว อำเภอฝาง ไชยปราการ เวียงแหง และแม่ฮ่องสอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นโชตนานะครับ ซึ่งตรงไปจะไปสถาบันราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หรือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ถนนนะครับก็ปรับปรุงแล้วก็ใหม่นะครับ วันนี้นะคะโอ๊ตจะพาไปเที่ยวงานปอยหลวงนะครับ หรือว่าเป็นงานปอยส่างลองนะครับ เป็นวัน หรือว่าเป็นวันบวชลูกแก้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ตรงไปด้านหน้านะครับ ถนนเส้นโชตนานะครับ ก็จะมีทั้งร้านค้านะครับ ในช่วงกลางวันก็จะมีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าหลอดไฟและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งตรงไปนะครับ ก็จะเป็นตลาดธานินทร์นะครับ หรือว่าตลาดสิริวัฒนานั่นเองครับ ขับรถผ่านมาประมาณแค่ 100 เมตรนะครับ ก็จะเจอซอยนี้ จะสังเกตได้ว่าจะมีอาคารนี้อยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันจะสังเกตได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งจะอยู่เยื้องๆกับโรงแรมที่ชื่อว่าโรงแรมเมอร์เคียวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ
ฝากรถตรงนี้ได้นะ
รับฝากรถ บริการรับฝากรถ 20 บาทนะครับ ก็โอ๊ตฝากไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ารถเยอะนะคะวันนี้ แล้วก็เดินไปด้านในนะครับ วัดกู่เต้านะครับ EP ตอนเช้านะครับ ก็จะเป็น EP ที่โอ๊ตได้ถ่ายทำนะครับ ให้เห็นว่าประเพณีนะครับ ของปอยส่างลองนะครับ มีสามเณรบวชลูกแก้วนะครับ ตามประเพณีอันยิ่งใหญ่ของนะครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถนะครับ รับฝากรถ จริงๆแล้วนะคะก็สามารถเข้าทางมหาวิทยาลัยกีฬานะครับ แห่งชาติได้ด้วยนะครับ วิทยาลัยพละศึกษาแต่เดิมนะครับ แต่ว่าโอ๊ตเลือกมาทางนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นด้านหน้านะครับ จะสังเกตได้ว่าพี่น้องไทยใหญ่นะครับ ก็จะแต่งกายแต่งตัวเป็นในชนกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ชนเผ่า ว้าว คนเยอะ ภาพบรรยากาศตอนกลางวันกับตอนกลางคืนแตกต่างกันนะครับ กลางคืนคนจะเยอะยิ่งกว่านะครับ โอ้โห สุดยอด ตอนนี้ก็จะเป็นซุ้มเป็นเต็นท์ของลูกแก้วนะครับ ในแต่ละรูปนะครับ วันนี้น้องเขาก็แต่งตัวเต็มยศเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการบวชภาคฤดูร้อนนะครับ แต่ละซุ้มนะครับ แต่ละเต็นท์ก็ทำขึ้นมาในหมวดหมู่หรือว่าในจังหวัดในตำบลของตัวเองนะครับ ด้านในนี้มีซอย เดี๋ยวลองไปดูครับ อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าชุมนุมทานอาหารกันนะครับ ในแต่ละชุมชนเนาะ ฝั่งนั้นด้วยนะครับ โอ้ คนเยอะเลย บ่งบอกได้ถึงประเพณีที่ดีงามนะครับ แล้วก็ความสามัคคีของชุมชนนะครับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของปอยหลวงนะครับ ในเต็นท์แต่ละเต็นท์นะครับ ในซุ้มแต่ละซุ้มก็จะมีนะครับ ลูกแก้วนะครับ แต่ละรูปแล้วก็บอกหมายเลขด้วยนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยใหญ่นะครับ ใช้ภาษาไทยใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปชมหน้าเวทีก่อนนะครับ ด้านในวิหารนี้นะครับ ก็เป็นวิหารในลักษณะสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่นะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ก็มากันเยอะเลยนะครับ ทั่วภาคเหนือนะครับ ก็วัดกู่เต้าก็เป็นวัดศูนย์กลางของคนไทยใหญ่นะครับ เรียกได้ว่า 100% เลยนะครับ โอ๊ตยังไม่เห็นคนไทยเลยนะครับ งานนี้ มีการแสดงด้วยนะครับ
ที่เป็นคนหลวงคนเมืองนาเนี่ยกันเนาะ ก็เป็นอันใดที่เป็นลูกอ่อนนี่ก็เฮาก็ได้เอาใจใส่เสีย ดูน้องด้วยถึงเขา ว่าเขาได้เฮ็ดจึงหือก็เย้าเนี่ยกันเนาะ เฮาก็ได้ด้วยถึงเขา ถึงเขา
วิหารแห่งนี้เป็นวิหารสองชั้นนะครับ แล้วก็ใหญ่มากนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นนะครับ ศูนย์รวมใจนะครับ ด้านล่างนะครับ พุทธศาสนิกชนก็สามารถนะครับ มาทำบุญด้านล่างได้นะครับ ของอาคารนี้นะครับ เป็นวัดที่มีสองชั้นนะครับ ศิลปะเป็นผสมระหว่างพม่าและไทยใหญ่นะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ก็จะแต่งกายนะครับ ในกลุ่มของชาติพันธุ์นะครับ ภายในงานนะครับ คนก็เยอะจริงๆ เลยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ EP หน้าโอ๊ตยังอยู่ในวัดนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของปอยหลวงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมโฆษณาช่องโอ๊ตด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ